สวัสดีครับช่อง Pim & Pink Channel ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด บางระจันนะครับตลาดบางจันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเรามาเย็นละตลาดเริ่มเงียบๆแล้วครับทุกครับ
ฝนก็จะมา
ฝนก็จะมา ฟ้าร้องฟ้าเริ่มร้องฟ้าเริ่มร้องอะ นี่
น่ากลัว
โอ้โหเท่มากเลยนี่ครับ
น่ากลัว
นี่
น่ากลัว
หน้าตลาดบางระจัน
น่ากลัว
<laughs> มาแล้วต้องถ่ายรูปด้วยครับถ้าไม่ถึงบางระจันนะ โอ้เท่มาก ครับเข้าไปดูข้างในก่อนครับ โอ้ที่นี่คนแต่งชุดไทยทั้งนั้นเลยดูสิครับ ว้าวสุดยอดสุดยอด ยอด ย้อนยุคจริงๆย้อนยุคจริงๆ ไปเข้าไปดูข้างในต่อ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีขนมโบราณด้วย
มีขนมโบราณเต็มเลยอากาศดีอากาศดี
แล้วก็ของเล่นโบราณ
แน่ โอ้ยติดคลองด้วยครับ โอ้ย มีเวทีแสงสีเสียงด้วย
เขามีแสดง
เหรอ ไหนดูซินี่กี่โมงอะ
เนี่ยจะบ่ายสาม
จะบ่าย 3นะครับ อ๋อเขาจะมีแสดงตรงนี้เหรอ ว้าว น่าจะใช่น่าจะใช่คนไปนั่งรอดูแล้ว นั่งชมนั่งชมวิว
มหานรธรรมขุนทัพแสง ฟากทิศตะวันตกอีกฟากหนึ่ง
มาใส่รองเท้าให้น้องใส่รองเท้า ให้น้องใส่รองเท้า
แสงใกล้กันทางเหนือเรื่อยลงมา
นี่ ก่อนฟ้าฝนจะตก
แต่คราวนั้น เลเมียวสีหบดี สามารถนำทัพ
เอามาแล้วมาแล้ว
ยาได้
พม่ามาแล้ว พม่ามาพม่ามา
ก็ ทางที่
กลับต้องติดขัดอยู่ที่หมู่บ้านเล็ก
มาฝนก็มา
พม่ามาฝนก็มาครับ
สามัญไท่กิมที่นำกำลังดักซุ่มโจมตี
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเว้ยมีเสียงด้วย แสงสีเสียงแสงสีเสียง โอ้แสงสีเสียงแสงสีเสียง เออเออเออ โอ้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  เออ เออเออ เออ ครับรบกันใหญ่แล้วรบกันใหญ่แล้วรบกันใหญ่แล้ว เขารบกันใหญ่แล้ว ไอ้นี่ก็หล่นปอกแป๊กปอกแป๊กครับ
เราหลุนให้ค่อยๆจับ เราต้องกลางเพื่อกันหัวเราก่อน เขาจับมาแล้วเขาจับมาแล้ว
เขาจับตัวมาแล้วเขาจับตัวมาแล้ว
เรากลางเพื่อกันเขาจับมาแล้วเขาจับมา
จับตัวมาแล้ว อืม อืมอืม อืม โอ้ อืม โอ้ยเริ่มตกแรงแล้วครับทุกคน ก็ปาดคอก็ปาดคอ ฝนเริ่มลงเม็ดครับ โอ้เราดูกลางฝนซะแล้วครับฝนเริ่มเยอะครับการแสดงยกเลิกชั่วคราว โอ้ ล่มมา ล่มพัง เพนก่อนครับ เราหลบกันแล้วโอ้ โอ้ โอ้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เราจะกลัวเสียงค่ะ โอ้ยกำลังดูเดือด
กำลังดูเดือด
ดูฝนน่ะกำลังดูเดือดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราก็ไม่หนีเราก็ไม่หนี
เราก็ไม่จบเราก็ไม่จบ
เราก็ไม่หลบเรากำลังตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ โอ้ยโอ้ย เราจะอยู่ให้เป็นกำลังใจ กับชาวบางระจันไอ้ยา
ต้องลดบทลงหน่อย เออ
เห็นไหมแก๊งนั้นก็ยังไม่หนี
เออ เออ เม็ดเริ่มใหญ่ขึ้นครับเม็ดเริ่มใหญ่ขึ้นครับ ฝนก็ตก การแสดงก็กำลังมัน
กำลังมันจริงด้วย คนดูก็อยากดู
เออ
โอ้ยโอ้ยควัน
เออ
เก่งมากนะ
เออเออ
โอ้ย
เออโอ้โอ้
โอ้ย มีท่านนี้เหมือนมากเลยนะ
เออ เออใช่ เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยไฟแป๊บๆด้วยพี่ดาบ้ามีไฟด้วย
เออ ว้าวฝนตกหนักก็ไม่ถอยครับ
เอาละจันเอาละจัน
กำลังมันครับกำลังมันครับ
ถอยแล้วถอยแล้ว
ถอยแล้วเราก็เตรียมถอยเหมือนกัน
นี่เราอยู่ในร่ม
เราอยู่ในร่มอยู่เราอยู่ในร่มอยู่
คือทุกคนเราอยู่ในร่มเราอยู่ในโลก
เดี๋ยวให้ดูนะครับอยู่ในไหน นี่ครับ เราอยู่ในร่มอยู่
อะไรนะเมื่อกี้มึงว่าอะไรวะ เดี๋ยวมึงมาบอกกูเนี่ยมึงว่าอะไร ดูสิดู มองดูเอาไว้เฮ้ย ที่บ้านเขาเรียกว่าเฉือนเรียกคิวให้ดี
เออเขามี
เออ
<laughs>
อืม
พระเทือนทั่วพื้นดิน เลือดรินชโลมทา เราวีรชนห้าวหาญนักรบชาวไทย พ่อกูหัวใจแกร่ง ป้องแดนด้วยใจกาย แม่กูสู้เคียงถวายแม้ตายไม่เกรง
ว้าวพี่เขาแสดงสุดยอดนะ
ชาติยังไม่สิ้นชน คนยังไม่สิ้นใจ
อื
จะให้กูไปไหนขอตามจองเว
ม นี่เราค่ะร้อย
ร
โอ้ย
ไล่ไปผู้รุกราน ฆ่ามันไม่เหลือเดช อย่ามาให้เจอให้เห็นจงสิ้นสังเวย ศึกรบ เพื่อชาตินี้ มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย
ตายแล้วตาย
อืม
ไม่รู้ตายจริงหรือเปล่า มองอะไรเฮ้ยศาลาแน่จริงมึงออกไปดิ
ตายวันนี้ก็
แน่หลอกกูแล้ว
เราก็ ตายจริง
ตายจริง
ตายจริงเสียงจริง
ตายจริง ตายจริง
เสียงเสียงเสียง
โอ้เสียงสนั่นครับเสียงสนั่นเอฟเฟกต์เสียงสีแสงสีเสียง
แม่ชีพสิ้น วิญญาณอยู่ กูยังตาย แผ่น
ไปครับ เราไปเดินดูต่อ มีของกินไหม ไป ดูของกินดูของกินดูของกิน ครับ <laughs> เดินกลางฝนครับ ตรงนี้หนุ่มอะไรเนี่ยข้าวโพดคั่ว มีอะไรเอ่ย ข้าวหมาก กินอะไรไหม มีนี่ด้วย ขนมรังผึ้ง แม่มีนี้ด้วย เอาป่ะ กินป่ะกินป่ะเธอกินป่ะอันนี้อะไรนะ อ่าฮะ
ก่อนนะ
ชิมดูชิชิมดูชิชอบไหม
อ่ะป้า เดี๋ยวแม่ค่อยๆกินด้วยเลยจากฟัน
อ่ะ กรอบฉ่ายครับทุกคน
ถุงละ35รับไป4 ถุง100 บาทเลยค่ะเลแล้ว
ไง
เจอฝนอย่างนี้ <laughs> ให้พากลับบ้านดีกว่า
อร่อยไหม
อืม
อืม
เอายังไงกี่ถุงอ่ะ
มีข้าวขาวงาดำกับข้าวไรเบอรี่
เอาไหม เอาอะไรเดี๋ยว
แล้วก็มีดอกจอกด้วยรวมกันได้ให้ไป4 ถุง100เลย
ไม่รู้เธอเอาก็เอาอะไร
เราเอาถุงเดียว
โอเคแล้วแต่
มันมีขนม
รับเป็นแบบไหนนะ
เยอะแล้วไงอยากถุงนึงด้วย
เอาแบบไหนแบบไหน
เอาสีขาวค่ะ
เอาข้าวเหนียวงาดำนะคะ
อืมเอาสีขาว
โอเค เอาละครับเราจัดไปหนึ่งอย่างก่อนเดี๋ยวเดินต่อ ไปเป็นไงบ้างเด็กๆเงียบกิ๊บ นิ่งกิ๊บ นิ่มกิ๊บ <laughs> ไปครับ โอ้ยต้นไม้ใหญ่ ใหญ่มากเลยตรงนี้ ศาล ปู่โชติ อ๋อ
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย